สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับยายหมีอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ยายหมีได้เป็นตำซั่วค่ะพี่น้องค่ะ ตำซั่วหมึกกระดองค่ะพี่น้อง แล้วก็กุ้งสดค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ โอ้ย น้ำลายไหลค่ะพี่น้อง ส่วนผักมื้อนี้ยายหมีก็ได้มาหลายอย่างค่ะ หน่อไม้ต้ม มะระขี้นก แตงกวาค่ะ แล้วก็แครอท แล้วก็มะเขือค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันค่ะ หายหน้าหายตาไปสองมื้อค่ะพี่น้องค่ะ จี๊ดจ๊าดคักค่ะพี่น้อง หมึกกระดองโตงามๆ ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เผ็ดบ่เผ็ดเบิ่งสีหน้ายายหมีเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จี๊ดจ๊าดคักค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ สายแซ่บสายนัว มาค่ะพี่น้อง แซ่บได้ใจคักค่ะมื้อนี้ จี๊ดจ๊าดคักค่ะ เบิ่งแต่สีหน้ายายหมีเอาโลดค่ะพี่น้อง ใส่ทั้งช้อนทั้งมือคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้บ้านยายหมีมีแดดค่ะพี่น้อง แสงแดดดีค่ะมื้อนี้ บ่มีฝนค่ะพี่น้อง สองมื้อแล้วค่ะ ฟ้าแจ้งค่ะมื้อนี้ หน่วยใหญ่หลายก็ฮอดสิบ่หลมปากพี่น้อง แซ่บคักค่ะ แครอทค่ะ ม้วนเอาคำใหญ่ๆ ค่ะ หน่อไม้ต้มค่ะ มีคนถามเข้ามาค่ะพี่น้อง แต่ว่ายายหมีเคยตอบไปแล้วเด้ค่ะ สองคลิปแล้วเด้ค่ะ คลิปเก่าๆ เนาะค่ะ ยายหมีเคยตอบไปเทื่อหนึ่ง สองเทื่อค่ะ ประมาณสองเทื่อ ว่ายายหมีอายุเท่าใด คือใช้แทนเจ้าของว่าเป็นยาย <laughs> คำว่ายายนี่ก็คือว่า ยายหมี คันถามว่าอายุยายหมีเท่าใด ยายหมีอายุ 53 ปีค่ะพี่น้อง 53 ค่ะ แล้วก็เป็นหยังที่ยายหมีต้องใช้คำว่ายาย ก็เพราะว่ายายหมีติดกับลูกหลานเจ้าของแหมค่ะ หลานน้อยค่ะพี่น้อง ก็สิเรียกคุณยายหมี ยายหมีขา อิหยังประมาณนี้แหมค่ะ ยายหมีก็สิใช้ตัวแทนว่ายาย ยายหมีจั่งซั้น ยายหมีจั่งซี้กับหลาน ยายหมีก็เลยติดตัวนี้มา ก็เลยเอามาใช้แทนเจ้าของว่าเป็นยายค่ะพี่น้อง แต่จริงๆ ยายหมีก็อายุบ่ทันหลายหรอกค่ะ เพิ่งจะ 53 ปีค่ะพี่น้อง ยายหมีเคยตอบไปแล้วค่ะ สองเทื่อแล้วค่ะ นี่เห็นถามเข้ามาอีก ยายหมีก็ตอบให้ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ คือจั่งหมู่กันนำกันจั่งซี้ก็เอิ้นยาย เอิ้นกันยายจั่งซี้ล่ะค่ะ ยาย อันสิเอิ้น อันจั่งซั้นมันก็สิฟังเบิ่งทะแม่งทะแม่งเนาะค่ะ ก็สิเอิ้นกันยาย คือหมู่นำกันจั่งซี้ค่ะ ยายหมี เพิ่นก็เอิ้นยายหมี เฮาก็เอิ้นเพิ่นยายจั่งซี้แหมค่ะ แต่ก็ถ้าอีกอย่างหนึ่งเจ้าของก็เคยบอกกับหลานเนาะค่ะ ยายหมีจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้แหมค่ะ ยายหมีก็เลยติดมาจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง นี่ล่ะคือสาเหตุว่าเป็นหยังยายหมีถึงใช้แทนเจ้าของว่ายายหมีค่ะพี่น้อง ถามมายายหมีก็ตอบให้ค่ะพี่น้อง อยากฮู้หยังถามโลดค่ะ ยายหมีตอบให้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่คันผู้ใดเคยติดตามคลิปยายหมีมาจะฮู้ว่ายายหมีเคยตอบไปสองเทื่อแล้วค่ะพี่น้อง เผ็ดได้ใจคักค่ะพี่น้องค่ะ สิกินหมดบ่ ผุ้นเบิ่งแหน่ หลายขนาด ใส่มาหลายคัก หิวๆ เนาะค่ะ เวลาหิวๆ ก็ใส่คักใส่แหน่คือกันเด้ ยายหมีก็ได้ เนี่ยค่ะ ตัวใหญ่คักค่ะตัวนี้ โลหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 250 ค่ะพี่น้อง ปลาหมึกรุ่นนี้ค่ะ ยายหมีเอามาโลหนึ่ง แล้วก็กุ้งก็ 250 คือกันค่ะพี่น้อง กุ้งตัวงาม ยายหมีก็เอามาอย่างละโลค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าไปตลาด ถ้าไปพ้อแบบสดๆ จั่งซี้ ยายหมีก็เอามาอยู่ค่ะ กุ้งปลาหมึกก็สิกินอยู่ไซส์นี่แหละค่ะพี่น้อง ประมาณ 250 260 อยู่ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ แพงกว่านี้ก็งบก็บ่มีเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ แซ่บคักค่ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่ค่ะพี่น้อง ฉีกก่อนค่ะ ตัวใหญ่โพด โตสุดท้ายค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง เผ็ดค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บค่ะ แต่ว่าก็เหลือข้าวปุ้นอยู่หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวยายหมีกินหลังกล้องก็ได้ค่ะพี่น้อง เฮ็ดมาหลายค่ะมื้อนี้ ค่ะพี่น้อง ถ้าคลิปนี้ยายหมีกินบ่สุภาพ กินมูมมาม ยายหมีก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บหลายค่ะ แล้วก็ก่อนจากกันมื้อนี้เนาะค่ะ ยายหมีขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม เข้ามาให้กำลังใจยายหมี ยายหมีขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ